สวัสดี ท่านผู้แสวงหาความจริงทั้งหลาย ธรรมะพลิกชะตา พื้นที่เล็กๆ แห่งการตื่นรู้ ในวันนี้จะพาท่านผู้ฟังทั้งหลายมาฟังเรื่องสุภสูตร ณ การครั้งหนึ่ง ตถาคตประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร อันเป็นอารามที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวาย ใกล้นครสาวัตถี ในครั้งนั้นมีมานพหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าสุภะ บุตรของโตเถยยพราหมณ์ เขาเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม คงแก่เรียนในไตรเพทตามคติแห่งพราหมณ์ และมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเข้าถึงพรหมโลก ที่ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นสภาวะอันสูงสุด สุภมานพได้ยินกิตติศัพท์ของตถาคต จึงเดินทางมาเพื่อทูลถามปัญหาที่ค้างคาใจเขามาเนิ่นนาน เขาเข้ามาหาเราด้วยกิริยาอันนอบน้อม แล้วได้ทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เหล่าพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ของข้าพระองค์สอนว่า หนทางแห่งการอยู่ร่วมกับพระพรหมหรือพรหมสหวยตานั้นมีอยู่จริง พวกเขาสอนสั่งหนทางนั้นสืบต่อกันมา ข้าพระองค์จึงอยากทูลถามว่าคำสอนของพราหมณ์เหล่านั้นเป็นจริงประการใด และหนทางที่พระองค์ทรงแสดงนั้นเหมือนหรือแตกต่างจากหนทางของพวกเขาอย่างไร ท่านทั้งหลาย คำถามของสุภมานพนี้มิใช่คำถามของเขาแต่เพียงผู้เดียว แต่มันเป็นคำถามที่ก้องอยู่ในใจของผู้คนมากมายในทุกยุคทุกสมัย คือคำถามถึงหนทางสู่สภาวะอันประเสริฐสุด ที่เราทุกคนปรารถนาจะเข้าถึง ตถาคตจึงมองไปยังสุภมานพด้วยความเมตตา และเห็นถึงความจริงใจในการแสวงหาของเขา แต่ก็เห็นถึงความเข้าใจที่ยังคลาดเคลื่อนอยู่ เราจึงได้เริ่มต้นแสดงธรรมเพื่อชี้ให้เขาและท่านทั้งหลายได้เห็นความจริงด้วยปัญญาของตนเอง ดูก่อนสุภะและท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตถาคตได้ถามสุภมานพกลับไปว่า ในบรรดาพราหมณ์ทั้งหลายที่สืบทอดคำสอนกันมานั้น มีใครสักคนหรือไม่ที่เคยเห็นพระพรหมด้วยตาของตนเอง สุภมานพตอบว่า ไม่มีเลยพระโคดมผู้เจริญ เราจึงถามต่อไปว่า แล้วในบรรดาอาจารย์ของอาจารย์ของพวกเขาเล่า มีใครเคยเห็นพระพรหมบ้างไหม เขาก็ยังคงตอบว่า ไม่มีเลย เราถามย้อนไปถึงเจ็ดชั่วอายุคนของเหล่าพราหมณ์ผู้เป็นฤาษีต้นกำเนิดแห่งมนต์ก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกันว่า ไม่มีเลย ท่านทั้งหลายจงพิจารณาตามเถิด พราหมณ์เหล่านั้นกำลังสอนหนทางไปสู่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้ ไม่เคยประจักษ์ด้วยตนเอง มันจะสมเหตุสมผลได้อย่างไร
ตถาคตจึงได้ยกอุปมาให้สุภมานพฟัง อุปมาแรกคือชายผู้หลงรักหญิงงามที่สุดในชนบท เปรียบดังชายผู้หนึ่งที่เปล่าประกาศว่า เขารักและหลงไหลในตัวหญิงงามที่สุดในชนบทนี้ แต่เมื่อมีคนถามว่า หญิงงามผู้นั้นชื่ออะไร อยู่ตระกูลไหน สูง ต่ำ ดำ หรือขาว อาศัยอยู่ที่หมู่บ้าน ตำบล หรือเมืองใด ชายผู้นั้นกลับตอบไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ท่านทั้งหลาย คำพูดของชายผู้นั้นจะมีความหมายอันใดเล่า มันเป็นเพียงคำพูดที่ว่างเปล่าปราศจากความจริงรองรับ ฉันใด คำสอนของเหล่าพราหมณ์ที่กล่าวถึงหนทางสู่พรหมโลก โดยที่พวกเขาไม่เคยเห็นพระพรหม ก็เป็นเฉกเช่นนั้นฉันนั้น อุปมาที่สอง การสร้างบันไดสู่ปราสาทที่มองไม่เห็น เปรียบดังชายผู้หนึ่ง ต้องการสร้างบันไดเพื่อทอดขึ้นไปสู่มหาปราสาท แต่เขากลับสร้างบันไดนั้นที่กลางทางสี่แพร่ง เมื่อมีคนถามว่า เขาสร้างบันไดนี้เพื่อขึ้นไปสู่ปราสาทหลังใด ปราสาทนั้นอยู่ทิศเหนือ ใต้ ตะวันออก หรือตะวันตก สูงหรือต่ำ เขากลับตอบไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ท่านทั้งหลาย การกระทำของชายผู้นั้นเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ใช่หรือไม่ บันไดของเขาจะไม่มีวันทอดไปถึงปราสาทที่เขาปรารถนาได้เลยฉันใด การปฏิบัติของเหล่าพราหมณ์ที่อาศัยเพียงความเชื่อและการสืบทอดตามกันมา โดยปราศจากความรู้แจ้งเห็นจริงนั้น ก็เป็นการปฏิบัติที่สูญเปล่าฉันนั้น อุปมาที่สามคือขบวนคนตาบอด คำสอนของเหล่าพราหมณ์เหล่านั้น เปรียบได้กับแถวของคนตาบอด คนแรกก็มองไม่เห็น คนที่อยู่ตรงกลางก็มองไม่เห็น และคนสุดท้ายก็มองไม่เห็นเช่นกัน พวกเขาเพียงแต่จูงมือสืบต่อกันไปในความมืดมิด โดยไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าคือสิ่งใด จะเป็นเหวหรือพงหนามก็มิอาจรู้ได้ ท่านทั้งหลาย การยึดมั่นในคำสอนที่สืบต่อกันมาโดยขาดการพิสูจน์ด้วยปัญญาของตนเองนั้น คือความประมาทอย่างยิ่ง มันคือการฝากชีวิตและความหวังไว้กับความมืดบอด ตถาคตไม่ได้สอนให้ท่านเชื่อ แต่สอนให้ท่านมาดูด้วยตนเอง มาพิสูจน์ด้วยตนเอง เมื่อสุภมานพได้ยินดังนั้น ความยึดมั่นในคำสอนเดิมของเขาก็เริ่มคลอนแคลน เขาจึงทูลอ้อนวอนให้ตถาคตได้โปรดแสดงหนทางสู่การอยู่ร่วมกับพระพรหมที่แท้จริง ดูก่อนท่านทั้งหลาย บัดนี้จงตั้งใจฟังหนทางอันเป็นแก่นแท้ของคำสอนของตถาคต หนทางที่ไม่ได้อาศัยความเชื่อ แต่เกิดจากการลงมือปฏิบัติและประจักษ์แจ้งด้วยตนเอง หนทางนี้ประกอบด้วยองค์สามอันเกื้อกูลกัน คือศีล สมาธิ และปัญญา
ก่อนที่ท่านจะสร้างปราสาทอันงดงาม ท่านต้องวางรากฐานให้มั่นคงเสียก่อนฉันใด ก่อนที่จิตจะเข้าถึงความสงบอันประเสริฐได้ ก็ต้องมีศีลเป็นพื้นฐานฉันนั้น ศีลมิใช่ข้อบังคับที่จองจำ แต่คือเครื่องมือที่ปลดปล่อยท่านจากความรู้สึกผิด ความเดือดเนื้อร้อนใจ และความหวาดระแวง เมื่อท่านละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จิตของท่านจะเปี่ยมด้วยเมตตา ปราศจากเวรภัย เมื่อท่านละเว้นจากการลักขโมย จิตของท่านจะโปร่งเบา ไม่ต้องหวาดระแวง เมื่อท่านละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม จิตของท่านจะสงบ ไม่วุ่นวายด้วยไฟแห่งราคะ เมื่อท่านละเว้นจากการพูดเท็จ คำปด คำส่อเสียด คำหยาบ และคำเพ้อเจ้อ วาจาของท่านจะศักดิ์สิทธิ์ นำมาซึ่งความเชื่อถือและความสามัคคี เมื่อท่านละเว้นจากของมึนเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สติของท่านจะสมบูรณ์พร้อม ผู้มีศีลบริบูรณ์ ย่อมเป็นผู้ที่เย็นอยู่เป็นนิจ ความเดือดร้อนใจ วิปฏิสารไม่อาจแผ้วผ่านได้ เมื่อไม่มีความเดือดร้อนใจ ความปราโมทย์ก็เกิดขึ้น เมื่อมีความปราโมทย์ปีติก็เกิดขึ้น เมื่อมีปีติ กายและใจก็สงบระงับ เมื่อกายและใจสงบระงับ ความสุขก็ปรากฏ และเมื่อมีความสุข จิตย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิได้โดยง่าย นี่คืออานิสงส์ของศีลที่เป็นบาทฐานนำไปสู่สมาธิโดยลำดับ เมื่อท่านมีศีลเป็นพื้นฐานแล้ว ก็ถึงเวลาของการฝึกฝนจิตโดยตรง เปรียบดังการฝึกม้าป่าให้เชื่อง เพื่อนำไปใช้งานอันมีค่ายิ่ง การทำสมาธิเริ่มต้นด้วยการสำรวมอินทรีย์ คือการระวังสังวรตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้กิเลสไหลทะลักเข้ามาครอบงำ เมื่อเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส สัมผัส หรือคิดนึกเรื่องราวใดๆ ก็ให้มีสติรู้เท่าทัน ไม่ยินดีในสิ่งที่น่าพอใจ และไม่ยินร้ายในสิ่งที่ไม่น่าพอใจ เปรียบดังนายทวารผู้รักษาประตูเมืองอย่างแข็งขัน จากนั้นให้เจริญสติปัฏฐาน คือการมีสติระลึกรู้อยู่ในกาย เวทนา จิต และธรรมตามความเป็นจริง ลมหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ อิริยาบถยืน เดิน นั่ง นอน ก็รู้ ความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆที่เกิดขึ้นก็รู้ จิตที่มีราคะ โทสะ หรือโมหะก็รู้ เมื่อสติมั่นคงต่อเนื่อง จิตจะเริ่มปราศจากนิวรณ์ห้าอันเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต กามฉันทะ คือความพอใจในกามคุณ เปรียบดังการติดหนี้ จิตของผู้ติดหนี้ย่อมไม่มีอิสระ พยาบาท คือความคิดร้าย เปรียบดังการป่วยไข้ ผู้ป่วยย่อมไม่มีความสุข ถีนมิทธะ คือความหดหู่และเสื่องซึม เปรียบดังการถูกจองจำในเรือนจำ ผู้ถูกจองจำย่อมมืดมน อุทธัจจะกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านและรำคาญใจ เปรียบดังการเป็นทาส ทาสย่อมไม่มีอำนาจในตนเอง วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย เปรียบดังการเดินทางในทะเลทรายที่ปราศจากเข็มทิศ ผู้หลงทางย่อมไม่ถึงจุดหมาย เมื่อนิวรณ์ทั้งห้าสงบระงับลง จิตของท่านจะเข้าสู่สภาวะแห่งฌานสมาบัติ ปฐมฌาน จิตจะสงัดจากกามและอกุศลธรรม ประกอบด้วยวิตก วิจาร ปีติ และสุขอันเกิดจากวิเวก ทุติยฌาน จิตจะสงบจากวิตกวิจาร มีเพียงปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิ ตติยฌาน จิตจะคลายจากปีติ มีเพียงอุเบกขาและสุขอันเป็นสุขที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ จตุตถฌาน จิตจะละสุขและทุกข์ได้สนิท มีเพียงอุเบกขาและสติอันบริสุทธิ์ ท่านทั้งหลาย จิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิถึงระดับจตุตถฌานนี้ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ ผ่องใส ปราศจากกิเลส อ่อนโยน ควรแก่งาน และตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เปรียบดังทองคำที่ถูกหลอมจนบริสุทธิ์ พร้อมที่จะนำไปสร้างเป็นเครื่องประดับอันวิจิตรฉันใด จิตนี้ก็พร้อมแล้วที่จะน้อมไปเพื่อปัญญาฉันนั้น
นี่คือจุดสูงสุดแห่งการปฏิบัติที่แตกต่างจากคำสอนของพราหมณ์โดยสิ้นเชิง พราหมณ์สอนเรื่องไตรเพท ความรู้สามอย่าง แต่ตถาคตสอนเรื่องไตรวิชชา วิชชาสาม อันเกิดจากจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว เมื่อจิตของผู้ปฏิบัติบริสุทธิ์ตั้งมั่นดีแล้ว เขาย่อมน้อมจิตไปเพื่อปุเพนิวาสานุสติญาณ วิชชาที่หนึ่ง คือปัญญาในการระลึกชาติหนหลังได้ เขาสามารถระลึกถึงภพชาติในอดีตได้นับไม่ถ้วน ว่าเคยเกิดเป็นอะไร ที่ไหน มีชื่อ มีรูปพรรณสันฐาน เสวยสุขทุกข์อย่างไร ปัญญานี้ไม่ใช่เพื่อความอัศจรรย์ แต่เพื่อให้เห็นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด หรือสังสารวัฏ และประจักษ์ในกฎแห่งกรรม ว่าทุกการกระทำย่อมส่งผลเสมอ จุตูปปาตญาณ วิชาที่สอง คือปัญญาในการรู้เห็นการเกิดและการดับของสรรพสัตว์ หรือที่เรียกว่าตาทิพย์ เขาสามารถเห็นได้ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ตายไปแล้วไปเกิดณที่ใด เป็นไปตามกรรมที่ตนได้กระทำไว้ ผู้ทำกรรมดีย่อมไปสู่สุคติ ผู้ทำกรรมชั่วย่อมไปสู่ทุคติ ปัญญานี้ทำให้สิ้นความสงสัยในเรื่องกฎแห่งกรรมโดยสิ้นเชิง อาสวัคยญาณ วิชาที่สาม คือปัญญาในการทำให้อาสวะกิเลส คือกิเลสที่หมักดองในสันดานให้สิ้นไป นี่คือวิชาที่สำคัญที่สุด เขาย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้คือทุกข์ ความเกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากคือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์ ตัณหา ความทยานอยากคือเหตุ นี้คือความดับทุกข์ การดับตัณหาโดยสิ้นเชิง คือนิโรธ นี้คือหนทางให้ถึงความดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปด คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง เมื่อเขารู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่เช่นนี้ จิตของเขาย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง คือกามาสวะ กิเลสในกาม ภวาสวะ กิเลสในภพ และอวิชชาสวะ คือกิเลสคือความไม่รู้ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็เกิดปัญญารู้ว่า เราหลุดพ้นแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย การเกิดใหม่ไม่มีอีกต่อไป ดูก่อนสุภะและท่านทั้งหลาย นี่คือไตรวิชชาที่แท้จริงของตถาคต เป็นความรู้ที่เกิดจากการประจักษ์แจ้ง ไม่ใช่การท่องจำ เป็นความรู้ที่นำไปสู่ความหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง ท่านทั้งหลาย บัดนี้ตถาคตจะตอบคำถามของสุภมานพโดยสมบูรณ์ หนทางสู่การอยู่ร่วมกับพระพรหมที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร พระพรหมนั้นตามคติที่เข้าใจกันคือ ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ใช่ไหม ผู้ที่ปฏิบัติตามหนทางแห่งศีล สมาธิปัญญาที่ตถาคตแสดงแล้ว เมื่อจิตของเขาบริสุทธิ์จากนิวรณ์ เขาจะแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั่วทุกทิศไม่มีประมาณ แผ่กรุณาจิต แผ่มุทิตาจิต และแผ่อุเบกขาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวง โดยไม่มีขอบเขต ผู้ที่มีจิตประกอบด้วยพรหมวิหารสี่เช่นนี้ เขาย่อมมีคุณธรรมเสมอด้วยพระพรหม เมื่อสิ้นชีวิตลง หากยังมีอาสวะเหลืออยู่ เขาย่อมเข้าถึงพรหมโลกได้โดยแท้จริง นี่คือหนทางสู่พรหมโลกที่ประจักษ์ได้จริง ไม่ใช่การคาดเดา แต่ท่านทั้งหลาย จงฟังให้ดี พรหมโลกนั้นแม้จะเป็นสุคติภพที่ประเสริฐมีอายุยืนยาว แต่ก็ยังไม่เที่ยง ยังไม่พ้นไปจากอำนาจของกฎแห่งกรรม ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ หนทางที่ตถาคตแสดงไว้นั้น มีเป้าหมายที่สูงส่งกว่านั้น เป้าหมายสูงสุดคือ นิพพาน คือการดับสิ้นแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง คือการเข้าถึงอาสวัคยญาณ การทำลายกิเลสให้หมดสิ้นไป ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายในสังสารวัฏนี้อีกต่อไป ผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว แม้จะยังดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ เขาก็อยู่ด้วยจิตที่เย็นสนิท เขาเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เขาคือนายของโลกไม่ใช่ทาสของโลกอีกต่อไป ดังนั้นท่านทั้งหลาย หนทางแห่งศีลสมาธิปัญญานี้ มิใช่เพียงหนทางสู่พรหมโลก แต่เป็นหนทางสายตรงที่นำไปสู่ความดับทุกข์อย่างถาวร เป็นหนทางที่เปิดไว้สำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นวรรณะใด เพศใด หรือวัยใด ที่มีความเพียรและมีปัญญาพร้อมที่จะเดินตาม จงมาเถิดท่านทั้งหลาย จงมาดูด้วยตนเอง จงน้อมนำเข้ามาใส่ตน และจงพิสูจน์ให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาของตนเองเถิด ความสงบสุขอันแท้จริงนั้นมีอยู่ และหนทางที่จะเข้าถึงความสงบสุขนั้น ตถาคตก็ได้ชี้แจงไว้โดยละเอียดแล้ว ที่เหลือคือการลงมือเดินทางของท่านเอง ขอความสวัสดี ความสงบเย็นแห่งธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สำหรับวันนี้ ธรรมะพลิกชะตาต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ